ก็ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆน้องๆและ เอฟ ซี พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีทุกทุกท่านนะฮะวันนี้ลุงลพบุรีก็ได้หยิบ พระสมเด็จวัดระฆังนะอีกหนึ่ง หนึ่งพิมพ์นะหรือหนึ่งองค์นะ นำมาทำคลิปให้ เพื่อนๆน้องๆและ เอฟ ซี พระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีได้ร่วมเรียนรู้ไปกับลุงลพบุรีนะฮะ องค์นี้นะฮะเป็นพระสมเด็จ เขาเรียกว่าเนื้อเหลืองนะฮะ เนื้อเหลืองถ้าเรา เคยดูคลิปมานะเนื้อแบบนี้ บางคนก็บอกว่าแบบเนื้อเทียนชัยอะไรประเภทนั้นนะฮะ จากการดูเบื้องต้นลักษณะของพิมพ์พระนะฮะ อยู่ใน กลุ่มสุโขทัยนะฮะ หน้าอกจะผายนะฮะ แล้วก็ ไม่ใช่พิมพ์หลวงวิจารณ์นะฮะเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้มนะ พระสไตล์นี้นะฮะจาก การดูเปรียบเทียบของลุงลพบุรีนะ มันจะไปตรงกับลักษณะ พระที่ด้านหลังมันมี ภาษาจีนนะ เนี่ยเป็น อกผายนะเป็นของกลุ่มช่างหลวงนั่นเองนะช่างหลวง นะเนี่ยเราจะเห็นว่าหน้าอกเนี่ยจะสูงนะ จะสูงกว่าซุ้มนะเห็นไหมใบหน้าสูงกว่าซุ้มนะเห็นไหม ฐานก็สูงกว่าซุ้มนะเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเมื่อเราดูด้านข้างซุ้มจะไม่หนานะ กลุ่มของช่างหลวงนะ หรือช่างสิบหมู่นั่นเอง อันนี้เราก็มาดูด้านบนนะเนี่ยด้านบนเราก็จะเห็นการหดเหี่ยวยุบยับย่นนะมวลสารผุดโผล่นะ เนื้อแกร่งนะ เนื้อ เห็นนะดูรอยย่นนะมันจะ รอยย่นนะเป็นริ้วนะ เห็นนะแล้วก็เห็นมวลสารนะเห็นนะเนื้อย่นเป็นริ้วบางจุดก็เป็นแตกลายงานะ ย่นแล้วก็เห็น พวกพระธาตุนะหรือว่าเม็ดกรวดสีขาวนั่นเองนะ เห็นไหม คราวนี้พิเศษก็คือด้านหลังนะ เป็นพศนะ นี่ฮะ เป็นตัวการันตีนะ ลุงลพบุรีตรวจสอบหลายรอบนะตรวจสอบไปถึงพระหลังภาษาจีนด้วยนะ องค์พระน่าจะแบบพิมพ์เดียวกันหมดเลยนะฮะ นะมันไปตรงกับหลังภาษาจีนนะ เนื้อก็ลักษณะเดียวกันเพียงแต่คนละสีแค่นั้นเองนะการสร้างมวลสารเหมือนกันนะ เห็นไหม ก็ถือว่า เป็นการระบุวันเดือนปีนะไม่ใช่เป็นการระบุปีนะพศที่สร้าง สองสี่ศูนย์สี่ก็ ทุกท่านก็คงจะพอรู้ๆกันนะว่า สร้างในวาระอะไรนะ เนี่ยสวยฮะสวยงามนะเห็นไหมการยุบย่นแล้วก็แตกลายงาอะไรต่างๆนะในเนื้อพระ เห็นไหม โอเคนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่กล้องขนาด พันเอ็กซ์ นะฮะเราจะดู เมื่อเราดูแบบนี้ผ่านเรียบร้อยนะซุ้มนะโอเคอะไรทุกอย่างโอเคหมดนะ ฐาน สี่เหลี่ยมคางหมูด้านล่างนะเป็นร่องรางน้ำนะ นะฐานสิงโอเคนะคมชัดเส้นฐานหมอนนะโอเคนะ สมาธินะสมาธิลาภนะไม่ใช่สมาธิเพชรนะ เห็นนะเห็นความคมชัดของสันแข้งนะและฝ่าเท้านะ ชัดเจนนะแล้วก็ชายจีวรบางนะ ชนศอกพอดี โอเคไปดูกันที่กล้องขนาด พันเอ็กซ์ นะ ขอถ่ายมิติพระนิดนึงนะเพราะว่า ถ้าเราถ่ายมิติพระแล้วมันจะได้พระสมเด็จแท้นะลุงลพบุรีจะเน้นเสมอนะว่า พระของหลวงปู่ท่านนะกลุ่มช่างหลวงนะ ไม่ว่าหลวงวิจารณ์หรือกลุ่มช่างหลวงศิษย์นะ ส่วนมากนะมิติของพระนะจะมีในองค์พระนะ กลุ่มช่างหลวงนะมิตินะเมื่อเราถ่ายเต็มองค์นะเราจะเห็นมิติทันทีนะ พระแท้นะ ดูมันจะสวยงามยังไม่พอจะมีมิติด้วยนะ เนี่ย เห็นไหมลักษณะพระแท้นะ เมื่อเข้าสู่จอเข้าสู่กล้องนะเราถ่ายเต็มองค์แบบนี้มิติมันจะ เป็นสัดส่วนของเขาโดยเฉพาะเลยนะเป๊ะนะเนี่ยเห็นไหม นี่คือลักษณะ พระสมเด็จที่ สร้างอยู่ในกลุ่มของช่างหลวงนะ เนี่ย เห็นไหมเราจะเห็นมิติ ชัดเจนนะ ทุกอย่างองค์พระนะเมื่อ เข้ากล้องขนาดพันเอ็กนะ มิติเต็มนะเห็นไหม สวยงามลับนะ หน้าอกแขนเขินนะเศียรนะคอนะ พระเกศนะเห็นไหม โกลเด้นเรโชอะไรพวกนั้นนะ แล้วเราจะเห็น พื้นผิวเนื้อนะเห็นไหมแตกลายเขาเรียก แตกลายงานะ นะ ความหนึบแก่งยุบยับย่นนะทุกอย่างนะมิติของเขานะค่อนข้างจะสวยงามนะ โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะกัน เมื่อเราถ่ายมิติเต็มนะแล้วคราวนี้เราก็มาดู กันที่ว่าเขาเรียกวันนะนะลุงลพบุรีจะเรียกแบบนี้วันนะคือมวลสารนั่นเองนะ องค์นี้ชัดเจนนะชัดเจนทุกอย่างนะ ที่ว่าชัดเจนทุกอย่างเพราะว่ามวลสารทุกตัวมีนะการตรวจสอบเบื้องต้นของลุงลพบุรีนะ เนี่ย จะเป็นคราบแคลไซต์การแตกลายงาแตกนะให้เรารู้ว่ามันแตกจาก ใต้ผิวขึ้นมานะ เห็นไหม ฝังเป็นลายคราบดำๆอยู่ใต้ผิวขึ้นมาแล้วเราจะเห็นนะ มันเหมือนคล้ายๆกับเนื้อเทียนชัยอะไรพวกนี้นะ เราจะเห็นเศษพระซุ้มกอนะชัดเจนนะ แล้วคราบไข่ฟองเต้าหู้นะเห็นไหม เนี่ยตัวนี้สำคัญนะคราบไข่ฟองเต้าหู้นะ เนี่ย ปกตินะถ้าเป็นพวกเกี่ยวกับคล้ายๆเนื้อเทียนจะไม่ค่อยเจอคราบไข่ฟองเต้าหู้นะ แต่นี่คราบไข่ขาวนะถูกขับขึ้นมานะเนี่ย เหล็กไหลนะชัดเจนนะเห็นนะการแตกตึงแตก นะ แล้วก็กรวดสีเทานะ เศษพระซุ้มกอนะ เนี่ยผงทองนะนี่ผงทองนะนี่ สว่างตรงนี้นะ กรวดสีเทานะเนี่ย เศษพระซุ้มกอเห็นนะชัดเจนนะ เนี่ยสีเทานะกรวดสีเทานะ เศษพระซุ้มกอก็หลายสีนะเขาเรียกอ่านี่ เหล็กไหลไพดำนะ เนี่ย เนี่ยที่ซุ้มนะเห็นนะเศษพระซุ้มกอนะ เราก็ดูขอบซุ้มนะเห็นนะ เห็นนะเราก็จะเห็นเหล็กไหลไพดำนะเนี่ยกรวดสีเทานะฝังอยู่ใต้ผิว นะคราบแคลไซต์นะรอยแตกรอยตึงแล้วก็ยุบย่นนะคราบแคลไซต์ขับออกมานะ อันนี้ด้านข้างนะนอกซุ้มนะเห็นไหมกรวดสีเทา ผงสีขาวนะ เหล็กไหลไพดำนะเนี่ย คราวนี้เรา ดูเลาะซุ้มไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไล่กันไปเรื่อยนะฮะ เห็นไหมเนี่ยให้เราได้เห็นนะนะ ผงวิเศษของท่านผงสีขาวนะเพราะเนื้อเหลืองนะมันจะชัดเจนนะแล้วก็กรวดสีเทานะฝังแล้วก็การยุบนะอันนี้ซุ้มนะ นะเราก็ไล่ดูซุ้มไปนะ นะกรวดสีเทานะเนี่ย กรวดสีเทาเป็นก้อนนะฮะฝังอยู่นะเนื้อ สองสี่ศูนย์สี่นี่ถือว่าจัดจ้านด้วยมวลสารนะแทบทุกตัวนะ นะผงวิเศษของท่านนะสีขาว เป็นพระที่ดูง่ายฮะลุงลพบุรี ดูแล้วนะว่าเป็นพระที่ดูง่ายเราศึกษาง่ายนะ ชัดเจนนะนะ การยุบ หดเหี่ยวนะเนี่ยผงกรวดสีเทา กรวดสีขาวอะไรพวกนี้นะ เห็นไหมเศษพระซุ้มกอเห็นไหม เป็นพระที่ดูง่ายและชัดเจนนะทุกอย่างทุกจุดนะเมื่อเราซูมเข้าไปดูหรือว่าเรา แค่หมุนขยายเข้าไปดูเราก็เห็นแล้วนะเนี่ยเศษพระซุ้มกอนะ เห็นไหม ผงสีเขียวนะ เห็นไหมชัดเจนนะ เนี่ย นะอันนี้อยู่ระหว่างเนี่ยเศษพระซุ้มกอนะ อยู่ระหว่างซุ้มกับหน้าตักพระนะฮะเนี่ยอยู่ในช่องกลางนะระหว่างซุ้มกับองค์พระนะนะเศษพระซุ้มกอกรวดสีเทา เนี่ยการหดเหี่ยวแห้งตึงนะ นะเหล็กไหลนะเนี่ยเหล็กไหลนะฝังอยู่ในผิวองค์พระนะ เนี่ยเหล็กไหลไพดำนะเนี่ยเป็นก้อนนะสว่างนะ เหล็กไหลเงินยวงนะ เศษพระซุ้มกอนะ ผงสีทองนะผงสีเงินนะเยอะแยะฮะองค์นี้จัดจ้านด้วยมวลสารนะผงทองผงเงินนะ แล้วก็เราจะเห็นกรวดสีเทาอะไรต่างอันนี้มาดูใบหน้านะคราวนี้ ลุงลพบุรีคิดว่าจะไม่ทำยาวนะคลิปนี้ เพราะว่าทุกอย่างมันชัดเจนนะเราดูง่าย เนี่ยคือการยุบย่นนะที่ใบหน้านะ แตกนะ ยุบย่นแตกแล้วก็มีลักษณะคล้ายๆแผ่นฟิล์มนะ เห็นไหมบางๆนะ คลุมที่ผิวนะ เนี่ยคือจุดจุดอ่อนเออจุดตายจุดหนึ่งนะที่ว่าการทำพระเลียนแบบนะทำไม่ได้คือตรงนี้นะคือแห้งยุบยับย่นแล้วก็ เรียกแผ่นฟิล์มนะที่เอามาคลุมนะแล้วก็เห็นไหมการยุบบริเวณใบหน้านะเหมือนกับพระนี่ พระนะมันจะต้องมีคว่ำมีหงายมีอะไรบ้างใช่ไหมแล้วคราวนี้น้ำหนักองค์พระนะหรือว่าด้านหน้ามันยังอ่อนอะไรพวกนี้เนี่ยเศษพระซุ้มกอนะ นะ ชัดเจนมากนะผุดโผล่นะมันแห้งยุบลง ที่ใบหน้านะเนี่ยนะเศษพระซุ้มกอฝังในตรงนี้ที่มันยุบเป็นรอยลงนะเป็นรูปร่างอย่างนี้ แสดงว่าพระองค์นี้เมื่อยังไม่แห้งดีเขาก็จับพลิกคว่ำพวกนั้นมันก็เลยกลายเป็นถูก กดนะถูกกดลงไปเนี่ยเมื่อเราซูมไปใกล้ๆเห็นนะ เห็นเนื้อนะเนื้อในนะ ให้เราดูนะ อันนี้คือพระที่ได้อายุนะเราจะเห็นแตกลายงายุบยับย่นอยู่ใต้ผิวนะเนี่ยเห็นนะ เนี่ยวิธีการดูนะเมื่อเราเข้ากล้องขนาดพันเอ็กนะ พระได้อายุไม่ได้อายุถึงไม่ถึงให้เราดูนะเนี่ยมันชัดเจนนะเนี่ย เศษพระซุ้มกอนะอยู่ใต้ผิวนะเนี่ย คราบเห็นไหมแผ่นฟิล์มบางๆอย่างนี้เนี่ยการย่นการยุบแล้วก็มันมีคราบแผ่นฟิล์มปิดอีกทีหนึ่ง เห็นไหมอันนี้เศษพระซุ้มกอนะ เนี่ย ผงสีขาวผงพิเศษของท่านได้ไหม ทุกอย่างนะ อันนี้มันพระซุ้มกอมันแข็งเยอะมันก็จะผุดโผล่เมื่อแห้งยุบลงเนี่ยนะ นี่ที่ใบหน้านะเนี่ยแผ่นฟิล์มเห็นไหม นี่เหล็กไหลไพดำนะฝังอยู่เนี่ย เนี่ย เหล็กไหลไพดำนะเห็นไหม ฝังแล้วก็ผุดโผล่นะพวกของแข็งอะไรต่างๆเมื่อมันยุบลงนะ เห็นไหมแล้วผงวิเศษอะไรต่างๆอยู่ใต้ผิวนะเนี่ย เนี่ยลุงลพบุรีซูมมาพันเท่านะตอนนี้เราก็จะได้เห็น ความชัดเจนนะ ที่ผิวและใต้ผิวนะเนี่ย เห็นไหม นี่คือคือจุดที่เขาทำไม่ได้นะอันนี้ลำคอนะเราจะเห็นนะการยุบย่นหดเหี่ยวนะลำคอ เห็นไหม แล้วก็ผงวิเศษขาวๆนะเห็นไหม อยู่ใต้ผิวแผ่นฟิล์มคลุมอีกทีหนึ่งนะอันนี้มาหน้าอกนะคันนี้ นะเมื่อมาหน้าอกเราก็จะเห็นเศษพระซุ้มกอเป็นก้อนอยู่ตรงนี้นะ นะแล้วก็การย่นนะยุบ ใบหน้ากับที่หน้าอกนะมันจะเหมือนกันนะแผ่นฟิล์มนะ เป็นฟิล์มบางๆแล้วเราก็จะเห็นคราบอยู่ใต้แผ่นฟิล์มนะฮะ เนี่ยผงสีเขียวนะอยู่ใต้แผ่นฟิล์มผงสีขาวนะเห็นไหม อันนี้คือลักษณะพระได้อายุแล้วถึงนะเนี่ยเห็นไหม แล้วรอยขูดรอยรูดนะพระนะมัน มันต้องมีการถูกจับถูกขูดใช่ไหมการยุบยับย่นแล้วเป็นร่องเป็นรอยนะเนี่ยขีดข่วนเห็นไหมแล้วกรวดสีเทานะหรือว่าพระธาตุที่ลงลพบุรีจะเรียกนะ เนี่ย เห็นไหมอันนี้แถวหน้าอกนะเนี่ยเห็นไหมการแตกใต้ผิวเห็นไหม เราเราดูไปเนี่ยแล้วผงสีเขียวนะอยู่ใต้ผิวนะ ไม่ใช่เป็นเม็ดเม็ดติดอยู่บริเวณผิวนะไม่ใช่นะแล้วผิวมันจะต้องย่นเหี่ยวแบบนี้นะพระได้อายุนะเนี่ย เห็นไหมกรวดเกิดเห็นไหม ผงสีขาวผงวิเศษของท่านนะเห็นไหม มันจะต้องอยู่ใต้ผิวหมดนะเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆแผ่นฟิล์มนะปกคลุมอีกทีหนึ่งนะเนี่ย ลงมาตรงนี้เราก็จะเห็นเหล็กไหลไฟดำนะอันนี้เห็นไหมเนี่ยเป็นก้อนฝังอยู่ผุดโผล่ก็จริงฮะ แต่มันได้มันไม่ได้ลอยลอยอยู่เหนือผิวนะมันจะฝังอยู่นะเนี่ยเห็นไหม ทุกตัวทุกอย่างนะใส่พระซุ้มกอก็เหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหม ฝังอยู่ในเนื้อนะเนี่ยให้เราดูให้ดีนะการฝังอยู่และการหดเหี่ยวยุบของเนื้อนะที่คลุมลงไปนะเนี่ย เหล็กไหลนะเนี่ยฮะฝังอยู่ใต้ผิวนะ เห็นไหมฝังอยู่ใต้ผิวแล้วก็มีคราบแคลไซต์ขึ้นมานะเนี่ยนะ ในวิธีการดูพระที่ได้อายุแล้วถึงนะเนี่ย อันนี้ตรงนี้ของอันนี้เป็นนักแข้งนะเนี่ยผงตัวนี้สำคัญนะเนี่ย ลุงลพบุรีจะเน้นอยู่เหมือนกันนะตัวนี้เนี่ยสีนี้นะดูแลวจำไว้เลยฮะ ในพระสมเด็จแท้นะจะมีทุกองค์นะเห็นไหมแล้วฝังอยู่นะเนี่ย ผงวิเศษนะสีขาวนะฝังอยู่ใต้ผิว เนี่ยกรวดสีเทานะเนี่ยผงวิเศษสีขาว แล้วดูรอยตึงแตกเห็นไหม คราบแคลไซต์ฮะ อันนี้แบบเนื้อเทียนชัยนะอันนี้เหล็กไหลนะอันนี้เหล็กไหลฝังอยู่เนี่ยเห็นไหม ฝังอยู่แถวหัวเข่านะอันนี้ผงทองนะคันนี้เห็นไหมผงทอง เนี่ย เมื่อเราตรวจสอบนะผงทองนะเนี่ยเห็นไหม มันจะมีอยู่ในทุกอย่างนะกรวดสีเทานะเห็นไหม ตรงนี้ฐานหมอนนะคันนี้เห็นไหมเรามาดูฐานหมอนเห็นไหม การยุบ เห็นไหมเป็นมันแก่งยุบแล้วก็ใต้ผิวนะ เศษพระซุ้มกอหรือว่าผงมหาราชอะไรพวกนี้เนี่ย อันนี้ผงเขาเรียกว่า เหล็กไหลไผ่ดำนะเนี่ย อันนี้กรวดสีเทาของท่านนะ อยู่แถวฐานหมอนนะหรือว่าฐานสิงห์นะหัวฐานนะเนี่ย ลุงลพบุรีก็ไม่ได้ดันออกไปนะดันออกไปดูก็ได้นะเนี่ยอ๋อฐานหมอนนะฐานหมอน เห็นไหม แล้วเราก็จะเห็นเนี่ยเศษพระซุ้มกออยู่ระหว่าง เห็นไหม เนี่ยฝังอยู่ในเนื้อองค์พระนะเนี่ย เศษพระซุ้มกอนะเศษพระซุ้มกอก็รถพระกำแพงอะไรพวกนี้ซุ้มกอกำแพง นะ แล้วก็ เนี่ย เห็นไหมฝังอยู่ใต้ผิวนะเนี่ยการแตกการตึงยุบนะเนี่ยผงตัวนี้นะ อันนี้เหล็กไหลนะเนี่ยอันนี้ เนี่ยอันนี้เหล็กไหลเงินยวงนะเห็นไหมฝังอยู่นะแต่มันไม่ได้รับการเสียดสีนะ สีมันคล้ายๆสีตะกั่วนะ เห็นไหม อันนี้เราก็ดูเนี่ย ผงตัวนี้นะดูแล้วจำไว้นะเนี่ยออกสีน้ำตาลอม เทาๆดำๆหน่อยนึงนะเนี่ยผง ของหลวงปู่ท่านอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้พวกกรวดนะอันนี้นะ ไม่ใช่ตัวนี้ผงไม่ใช่กรวดนะ นี่เหล็กไหลนะเนี่ยเหล็กไหลเงินยวงนะฝังอยู่ใต้ผิวนะ เนี่ยผมดึงมาเยอะดึงมาเยอะลายตาเหมือนกันนะ เนี่ยเนี่ยกรวดนะ ผงสีขาวนะเนี่ยเศษพระซุ้มกอเห็นไหมฝังอยู่ในเนื้ออันนี้ฐานสิงนะเนี่ย ในฐานสิงเลยนะฝังอยู่นะ การยุบยับย่นกรวดนะเนี่ย เนี่ย พระองค์นี้จัดจ้านนะเนี่ยผงสีเขียวนะผงสีเขียวก็ฝังอยู่ในผิวนะไม่ใช่เป็นเม็ดลอยอยู่นะไม่ใช่ เนี่ยเมื่อเราดูเราเราเราต้องต้องดูให้ให้ละเอียดนะตรวจสอบให้ละเอียดนะดูพระนะเนี่ยนี่ฝังอยู่นะ เนี่ย นี่ฐานสี่เหลี่ยมคางหมูล่างสุดนะมีร่องรางน้ำนะองค์นี้เนี่ย อาเจนเสร็จพระซุ้มกอเห็นนะเนี่ยอันนี้หัวฐานสี่เหลี่ยมคางหมูนะ ออกตัดสอดตรงนิดๆนะมุมนี้นะแล้วเราก็จะเห็นกรวดสีเทานะเห็นไหม แล้วก็เห็นเหล็กไหลนะฝังอยู่ใต้ผิวสีเงินเงินนะ เนี่ยนี่ร่องรางน้ำมีนะการแตกยุบยับย่นนะ เห็นไหมเนี่ย อันนี้ร่องรางน้ำก็แตกไปด้วยนะตรงกลางร่องรางน้ำมีเศษพระซุ้มกอนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยร่องรางน้ำนะ มันจะออกหนึบแกร่งแล้วก็เป็นมันนะพระที่ได้อายุเห็นไหมเนี่ยลักษณะเห็นไหมมันจะแกร่งนะหนึบแกร่งเหมือนกับก้อนหินไปนะเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ในการยุบแตกนะ ย่นนะ เหล็กไหลไพดำนะเห็นไหม เนี่ยเหล็กไหลไพดำนะเนี่ย ผงวิเศษของท่านนะเป็นก้อนนะเนี่ยนี่เหล็กไหลไพดำนะเศษพระซุ้มกอนะเนี่ย อันนี้มุม สี่เหลี่ยมคางหมูตรงริมนี้นะอันนี้เขาเรียกตัดเฉียงนะครับเนี่ยนะ การตัดเฉียง เนี่ยผลักออกไปเราก็จะเห็นว่าตัดเฉียงเนี่ยร่องรางน้ำเห็นไหม แต่เศษพระซุ้มกอแล้วก็เนี่ย พวกเหล็กไหลไพดำนะเนี่ยเห็นไหม ข้างล่างนะมุมนะ มุมซุ้มนะเห็นไหมเศษพระซุ้มกอนะเราก็ไล่ขึ้นไปตามซุ้มดูด้วยเนี่ย เห็นไหมผิวตรงกลางเห็นไหม ผิวตรงกลางของวิเศษฮะ เศษพระซุ้มกอนะ ผงถ่านดำนะแล้วก็เหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลเงินยวงนะอะไรเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไล่ไปนะอันนี้ธรรมชาตินะเราต้องไล่ตรงนี้นะผงสีเขียวนะ เห็นไหม เนี่ยอันนี้เหล็กไหลนะอันนี้เหล็กไหลไฟดำนะไหลทางซ้ายขวานะเนี่ยสีเขียวนะ ทางด้านซ้ายก็เป็นเหล็กไหลไฟดำนะ ขึ้นมาข้างบนเหนือเศียรนะเศษพระซุ้มกอนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยทะลุซุ้มนะครับเนี่ย นี่นอกซุ้มนะเนี่ยเห็นไหมขอบนอกนะเนี่ย เศษพระซุ้มกอนะเนี่ย เหล็กไหลและผงทองนะเนี่ย ชัดเจนนะตัวนี้ค่อนข้างจะชัดเจนมากนะลุงลพบุรีเลยเอามาทำคลิปให้ท่านได้ชมกันนะเนี่ย เห็นไหม อ่าโอเคนะนี่คือด้านหน้านะ มิติของพระก็ดูไปแล้วนะด้านหน้าดูแล้วนะ แล้วก็มาดูด้านหลังกันนะครับเนี่ย ด้านหลังนะเนี่ย เราก็จะเห็น อันนี้มันรอยอะไรนะรอยปูไต่หรือรอยหนอนด้นนะรอยหนอนด้นนะ และการแตกเนี่ยตึงแตก นะดูรวมๆนะเนี่ยเห็นนะ ตึงแตก หดเหี่ยวนะขวดสีเทานะเศษพระส้มกอนะ เนี่ยตึงแตก เห็นไหม พระออกเนื้อแกล่งสีเหลืองนะฮะ คล้ายๆเนื้อเทียนเทียนชัยนะ เนี่ยเศษพระส้มกอนะเหล็กไหลนะเนี่ยเหล็กไหลไฟดำ เนี่ยการตึงแตกย่นนะนี่เหมือนรอยหนอนด้นนะนี่ นี่ตัวอักษรนะเลขสองนะหัวเลขสองฝังอยู่แล้วก็คาบแคลไซต์จะออกมาตรงกลางนะเห็นไหม เนี่ย คาบแคลไซต์นะเป็นแอ่งเป็นร่องเป็นรอยนะ เนี่ยนี่เศษพระซุ้มกอนะ ด้านริมนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยตึงแตกรอยหนอนด้นนะรอยปูไต่อะไรมีหมดนะ ดีเรา เข้ากล้องขยายไปนี้มันมัน มันไม่เห็นมิตินะฮะมันไม่เห็นมิติเพราะมันใกล้มันขยายเยอะนะนี่เลขสี่นะ เลขศูนย์ก็ผ่านไปแล้วนะเศษพระซุ้มกอการตึงแตกยบยับย่นนะเหล็กไหลนะ มันดูง่ายฮะพระองค์นี้นะชัดเจนมีทุกตัวนะที่ลุงลพบุรีได้ ให้ท่านดูไปแล้วนะด้านหน้านะสีเขียวสีอะไรต่างๆนะมีผงพวกนี้หมดนะกรดสีเทาอะไรนะเหล็กไหลเศษพระซุ้มกอ เหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไพดำนะมีหมดนะกรดสีเทานะ แล้วก็ผงวิเศษของท่านบางตัวที่ว่าลุงลพบุรีจะเน้นให้ดูและจำนะ เนี่ย เดี๋ยวเราไปลองตรวจสอบทางแม่เหล็กฮะลุงลพบุรีลองตรวจสอบดูแล้วเบื้องต้นนะ พวกนี้นะฮะ พระกลุ่มนี้ชุดนี้นะฮะ เนี่ยฐานมันจะหนา พอฐานหนาแล้วแม่เหล็กเราไม่ได้มาตรฐานนะมันจะไม่ค่อยดูดนะ เนี่ยทั้งๆที่เราก็เห็นมีเหล็กไหลนะแต่เหล็กไหลมันไม่เยอะนะ เนี่ย เห็นมีเหล็กไหลไผ่ดำเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลเงินยวงจะเบาบางหน่อยหนึ่งแต่ไผ่ดำออกเยอะกว่า นะ แต่ที่ดูดแม่เหล็กจริงๆคือเหล็กไหลเงินยวงนะ เนี่ยพิมพ์สวยงามนะ เดี๋ยวลองอีกทีก็ได้ฮะเพราะว่า ฐานมันเนี่ยมันหนาผม ทดลองก่อนแล้วเมื่อกี้เนี่ยมันมันไม่ดูดเลยนะไม่ขยับเลยไม่ล้มนะคุยง่าย อาจจะดูดอยู่แต่เพียงแต่ว่าแรงดูดแม่เหล็กของเรามันไม่มันไม่พอนะที่จะดึง ให้ล้มมาได้นะเพราะฐานมันหนานะ ลองมาอีกทีก็ได้ เนี่ยไม่ล้มนะเนี่ย ก็ยังเหมือนเดิมนะไม่ขยับไม่ล้มนะ เห็นไหมไม่ล้มนะ เนี่ย ฐานมันหนาฐานหนา โอเคนะก็ให้ดูแล้วว่า มันมีเหล็กไหลฮะผงทุกตัวมีหมดนะ เศษพระซุ้มกอยิ่งเยอะนะ ก็ด้านหลังปีสองสี่ศูนย์สี่นะ ก็คิดว่า คลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะชัดเจนทุกอย่างนะ ก็ไล่ให้ดูนะพิมพ์พระก็โอเคสวยงามฮะ ปีสองสี่ศูนย์สี่นะให้ท่านท่านดูได้เลยนะหลังภาษาจีนกับพระ แบบนี้นะ ลักษณะพิมพ์จะเป็นค่อนข้างแบบนี้เยอะเพราะมันจะสวยนะ สวยนะ เป็นพระที่ค่อนข้าง จะสวยงามหลังภาษาจีนก็มีนะแบบนี้ พระจะสไตล์แบบนี้เลยนะฮะ หูด้านซ้ายเราจะ ไม่ไม่เห็นนะดู นะแต่เป็นพิมพ์พิมพ์เกศทะลุซุ้มนะฮะองค์นี้นะเนี่ย หูด้านซ้ายอาจจะมีฮะมีอยู่แต่มันมันไม่ชัดเจนนะฮะ โอเคนะถือว่า เป็นพระที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะมีตัวภาษาไทย ตัวเลขสองสี่ศูนย์สี่นะระบุไว้ชัดเจนแล้วก็ทุกอย่างนะตรวจสอบเรื่องมวลสารก็โอเคฮะ การแห้งหดเหี่ยวโอเคนะเป็นพระเนื้อเหลืองนะ อยู่ในกลุ่ม ชุด ที่ด้านหลังเป็นภาษาจีนนะลักษณะพิมพ์นะไปตรงกันนะลุงลพบุรีเช็คเบื้องต้นแล้วนะ เหล็กไหลมีอะไรมีทุกอย่างโอเคนะสำหรับคลิปนี้คิดว่าคงมีประโยชน์นะ แก่ทุกทุกท่านที่เข้ามาชมมาเรียนรู้กับลุงลพบุรีนะ ถ้าเจอแบบนี้นะ จับได้เลยครับเพราะว่ามันชัดเจนเรื่อง มวลสารนะบางครั้งนะเราจะไปยึดว่าต้องดูดอย่างเดียวอะไรมันก็ไม่ใช่เหมือนกันนะไม่แน่ฮะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราตรวจสอบแล้วเห็นมีอยู่นะ แต่อาจจะน้อยอะไรวะนี้อาจจะไม่ดูดนะ อย่างอื่นอาจจะมากนะ ส่วนมากพระอยู่ในกลุ่มปีสองสี่ศูนย์สี่เนี่ย จะเจอพวกพระกำแพงเยอะนะ กำแพงซุ้มกออะไรพวกนี้นะ ค่อนข้างเยอะนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะลุงลพบุรีก็จะหา สิ่งที่ดีๆมาทำคลิปให้ท่านได้ร่วมเรียนรู้ไปกับลุงลพบุรีนะ พระ ชุดต่อไปนี้อยู่ในกลุ่มปีสองสี่ศูนย์สี่นะลุงลพบุรีจะนำมาทำคลิปนะ ที่มีพระมีอักษรสองสี่ศูนย์สี่นะจะมีอยู่ที่ฐานนะเนี่ยฐานสี่เหลี่ยมคางหมูนะเป็นตัวหนังสือไทยนะตัวเล็กๆนะแล้วก็มีอยู่ด้านหลังนะ ที่เป็นอักษรสองสี่ศูนย์สี่ ระบุปีนะที่สร้างนะ สำหรับเรื่องรายละเอียดปีสองสี่ศูนย์สี่นะคิดว่าทุกท่านก็คงจะพอรู้บ้างนะ เกี่ยวกับรุ่นเก้าและการที่สี่นะพระธาตุพนมนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ